สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาสาธิตวิธีการเล่น Melody เพลง 500 Miles Key G นะครับ ให้ ทุกคนได้ ฟังกันแล้วก็จะได้ฝึกกันนะครับ ในเบื้องต้นเราจะต้องตั้งเสียง Ukulele ให้มันตรงก่อนนะครับ โดยจะตั้งจากสายหนึ่งเสียงลา เสียงลา เสียง A เสียงเล สาย2เสียง E สาย2เสียง E สาย3เสียง C หรือเสียงโด เสียง C เสียงโด แล้วก็สาย4เสียง G พอเราได้เสียงที่ตรงมาตรฐานแล้วนะครับ แล้วเราก็มาเล่นฝึกเล่น Melody กันนะครับ โดย Melody คีย์ G เนี่ยมันจะเริ่มจากเสียงซอน แล้วเสียงซอนมันอยู่ตรงไหน เราก็ได้จากการฝึก เมโลฝึกไล่สเกลที่ครูเคยสอนไปแล้วนะครับ โด เรมีฟาซอนลาทีโด โดทีลาซอนฟามีเลโด โดเรมีฟาซอนเนี่ยเสียง G เสียงซอนอยู่ตรงนี้ เพลงนี้ต้องเล่น Melody ตรงนี้ซอนซอนทีทีมาจากไหนลาทีโดเรมีฟาซอนลาทีโด นะครูจะเล่น Melody ให้ฟัง เพลงนี้นับ2 1 2ซอนซอนทีทีลาซอนที ลาซอนลาทีลาซอนมี มีซอนลาทีลาซอนเลเลมีซอนซอน เลมีซอนทีทีลาซอนที ทีลาซอนลาทีลาซอนมี มีซอนลาทีลาซอนเลเลมีซอนซอน เล่น Melody เที่ยวเดียวก็พอนะครับ เหตุผลที่ครูให้ออกเสียงให้ตรงกับเสียง Melody เพราะว่าเวลาเราเล่น Melody แล้วเราร้องเพลงเนี่ยมันจะได้ไม่เพี้ยน เพียงแค่เราเปลี่ยนแทนค่ามันลงไปอย่างเช่นตรงนี้ซอน เสียงซอน ซอนซอนทีเปลี่ยนจากซอนซอนทีเป็น if you miss มันก็ได้เป็นเพลง ทำนองที่ไม่เพี้ยนแล้วนะครับ การตีคอร์ดนะครับ เล่น introduction มาก่อน 4 ห้อง เล่นคอร์ด G เพลงนี้ประกอบด้วยคอร์ด G คอร์ด E minor คอร์ด A minor คอร์ด C แล้วก็ย้อนมา A minor อีกทีหนึ่ง แล้วก็คอร์ด D7 คอร์ด D7 จับทาบนะครับจับบาร์มา อาจจะยากหน่อยสำหรับมือใหม่นะ เล่น Introduction มาก่อน 4 ห้อง G E minor C แล้วก็ D7 แล้วก็มาจบที่ G แล้วถึงร้อง If you miss ไปนะ If you meet the train and on, you will know that I am gone. You will hear the whistle blow 100 miles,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  100 miles. You can hear the whistle blow 100 miles. Lord, I'm one, Lord, I'm two, Lord, I'm three, Lord, I'm four, Lord, I'm 500 miles away from home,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  away from home. Lord, I'm 500 miles away from home. Not a shirt on my back, not a penny to my name. Lord, I can't go back home this away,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  this away. Lord, I can't go back home this away. ร้องทั้งหมด 3 เที่ยวนะครับ แต่คอร์ดโครงสร้างคอร์ดเหมือนเดิม คอร์ด G คอร์ด E minor คอร์ด A minor คอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด D7 แล้วก็กลับมาคอร์ด G การตีคอร์ดนะครับ จะตีแบบครูก็ได้ก็คือลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยน ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นเปลี่ยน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  คำว่าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนคอร์ดนะครับจาก G G E minor A minor C A minor D7 G หรือจะใช้วิธีการแบบดีดลงอย่างเดียวก็ได้ 4 ครั้งนะครับ 1 2 3 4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  If you meet the train I'm on, you will know that I am gone. You will hear the whistle blow 100 miles. แบบนี้ก็ได้ร้องไปจนจบเพลงนะครับทั้งหมด 3 เที่ยว ขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกนะครับขอให้มีความสุขนะครับสวัสดีครับ